สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสรุปข่าวสารและการลงทุนประจำวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผมเมื่อวานนี้ก็ข่าวสารค่อนข้างเยอะเลยนะครับเพราะฉะนั้นผมขออนุญาตเริ่มที่ทาง อี ซี บี หรือว่าธนาคารกลางยุโรปกันก่อนนะครับเมื่อวานมีการตัดสินใจเกี่ยวกับ การปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของ อี ซี บี เนาะก็ปรากฏว่าตามคาดนะครับก็คือปรับอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับจาก สามจุดศูนย์ศูนย์ นะครับเป็น สามจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะก็หลักๆแล้วเนี่ย อี ซี บี มองว่าการที่เขาปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนี้นะครับก็เพื่อที่จะ อ่ากดดันนะครับไม่ให้ตัวเลขเงินเฟ้อเนี่ยมาตัวสูงขึ้นอีกนะครับแล้วก็วันนี้เองก็จะมีการประกาศข้อมูลเงินเฟ้อด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาว่ากันในช่วงหลังนะว่าเขามีการคาดการณ์อะไรยังไงบ้างนะครับทีนี้การขึ้นอัตราดอกเบี้ยของ อี ซี บี เนี่ยเมื่อวานนี้มันก็เลยทำให้สกุลเงินยูโรนะครับสามารถ ตัวแข็งค่าได้เล็กน้อยนะครับผมใช้คำว่าเล็กน้อยเพราะว่ามันเป็นตัวเลขตามที่ตลาดเนี่ยเขาคาดการณ์แล้วก็ <coughs> ทราบอยู่แล้วนะครับว่าจะปรับขึ้นที่ ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็มีนักวิเคราะห์หลายคนเลยนะฮะออกมาบอกว่า ให้ระมัดระวังไว้ด้วยนะครับสำหรับการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของ อี ซี บี ครั้งนี้เนี่ยมันอาจจะส่งผลกับธนาคารอื่นๆนะครับอย่างเช่นธนาคารเครดิตสวิสนะครับที่มีโอกาสจะล้มละลายลงได้นะครับถ้าเกิดว่าดอกเบี้ยของธนาคารกลางแต่ละประเทศเนี่ยมันปรับขึ้นสูงเยอะๆแบบนี้นะครับอันนี้ก็เป็นข้อคิดนะครับเอาไว้เอาไว้ให้เราได้ติดตามกันแล้วกันนะครับว่าถ้าเกิดว่าธนาคารอื่นเนี่ยยังคงเร่งอัตราดอกเบี้ยขึ้นอีกแบบนี้เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นธนาคารในประเทศนะที่ไม่ใช่ที่ไม่ใช่ธนาคารของรัฐบาลเนี่ยก็อาจจะได้รับผลกระทบตรงนี้ไว้ด้วยนะครับอ่าอันนี้เป็นข่าวยูโรนะครับแต่ว่าข่าวต่อไปนะครับเมื่อกี้พูดถึงตัวเครดิตสวิสพอดีนะครับก็อ่าอันนี้เครดิตสวิสนะครับตอนนี้ต้องบอกว่า สถานการณ์เนี่ยมันเริ่มที่จะผ่อนคลายลงแล้วก็ดีขึ้นแล้วนะครับในเรื่องของความกังวลสำหรับโอกาสที่จะล้มละลายของธนาคารนี้นะครับเพราะว่าอ่า SNB หรือว่าธนาคารกลางสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยได้ตัดสินใจนะครับเข้าช่วยเหลือนะครับเข้าพยุงเอาไว้นะครับโดยการให้วงเงินกู้มากกว่า ห้าหมื่น ล้านฟรังก์หรือประมาณ หนึ่งจุดแปดห้า ล้านล้านบาทนะครับอันนี้ก็เลยเป็น สิ่งที่ทำให้นักลงทุนเนี่ยเกิดความผ่อนคลายนะครับเกิดความผ่อนคลายแล้วก็มีความมั่นใจมากขึ้นว่าเอ๊ะธนาคารที่มันใหญ่ระดับนี้เนี่ยนะครับจะไม่ได้ล้มลงอย่างที่หลายฝ่ายกลัวเพราะว่ามีการเข้ามาช่วยเหลือแล้วจากธนาคารกลางสวิตเซอร์แลนด์นั่นเองนะครับซึ่งประเด็นนี้นะครับมันก็เลยทำให้ราคาทองคำเมื่อวานนี้นะครับก็ไม่สามารถทำ new high ได้นะครับทำจุดสูงสุดได้เพียงแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด นะครับจากนั้นก็มีการปรับตัวลงบริเวณโซนนั้นนะครับก็สาเหตุหลักๆนะครับอ่าเป็นส่วนหนึ่งนะก็คือในเรื่องของการคลายความกังวลนั่นเองว่าธนาคารนี้อาจจะไม่ล้มแล้วเพราะฉะนั้นเมื่อธนาคารนี้ไม่ล้มนะครับธนาคารอื่นก็อาจจะมีโอกาสนะครับสามารถ ดำเนินกิจการต่อไปได้นั่นเองนะครับส่วนในวันนี้นะครับข่าวสารที่น่าสนใจที่เราจะต้องติดตามกันมีอะไรบ้างนะครับอ่ะเมื่อวานก่อนนะครับผมขอย้อนไปที่ ยู เอส ดอลลาร์นิดนึง เมื่อวานนี้มีการประกาศข้อมูลสำคัญนะครับประมาณ สาม ตัวนะครับนั่นคือตัวเลขรายงานจำนวนใบอนุญาตการก่อสร้างนะครับ ปรากฏว่าออกมาในทิศทางเชิงบวกนะครับ แล้วก็ตัว Initial Jobless Claim หรือว่าคนที่ขอยื่นรับสวัสดิการการว่างงานครั้งแรกเนี่ยนะครับก็ออกมาดีขึ้นนะครับ ตลาดแรงงานเฟดก็ยังคงแข็งแกร่งอย่างที่ตัวเฟดเองได้กล่าวเอาไว้นะครับ อันนี้ก็เลยอีกเป็นเป็นอีกปัจจัยหนึ่งนะครับที่ทำให้ราคาทองคำปรับตัวร่วงลงด้วยนะครับ ส่วนดัชนีภาคการผลิตจากธนาคารกลางรัฐฟิลาเดลเฟียนี้อันนี้ออกมา ติดลบนะครับออกมาน้อยกว่าครั้งก่อนนะครับ ก็เป็นสัญญาณที่ไม่ค่อยดีนักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้ส่งผลอะไรมากมายนักนะครับ เพราะว่าตลาดแรงงานคือตลาดที่เฟดโฟกัสที่สุดณตอนนี้นั่นเองนะครับ ส่วนประเด็นที่น่าสนใจที่เราจะต้องติดตามกันในวันนี้นะครับวันนี้ข่าวสารไม่ค่อยเยอะนะครับ ก็เป็นตัว ซี พี ไอ นะครับหรือว่าดัชนีราคาผู้บริโภคของทางสหภาพยุโรปนั่นเอง คาดการณ์อยู่ที่ แปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งเท่ากับครั้งก่อนเลย แปลว่าถ้าออกมาแบบนี้เนี่ยตัวเลขเงินเฟ้อของยูโรโซนเนี่ยจะยังคงไม่ปรับลดนะครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะทำให้อ่า อี ซี บี เนี่ยใช้นโยบายการเงินที่ค่อนข้าง แข็งกร้าวนะครับในการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่อไปแบบนี้ได้นะครับ แล้วก็ถ้าออกมาเช่นนี้เนี่ยก็มีโอกาสจะทำให้สกุลเงินยูโรเนี่ยปรับตัวแข็งค่าได้ในระยะสั้นๆนะครับ เพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังความผันผวนในช่วง ห้าโมงเย็นนี้ไว้ด้วยนะครับ ส่วนข่าวอื่นๆก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เป็นวันสุดท้ายของสัปดาห์นะครับ ทีนี้เรามาดูในทางเทคนิคกันบ้างนะครับ ผมขออนุญาตเป็นที่ราคาทองคำแล้วกันจะเห็นว่าตอนนี้นะครับ ราคาทองคำของเรานะฮะหลังจากที่ ไม่สามารถ ทำ new high นะครับเหนือ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด ได้เนี่ยก็มีการปรับตัวลงมานะครับ แล้วก็ช่วงเช้านี้นะครับกำลังฟอร์มตัวเป็น pattern triangle นะครับก็ค่อนข้างน่าสนใจนะถ้าเกิดว่าผมให้ไว้สองทางแล้วกันนะเพราะว่า triangle เนี่ยมันหลุดฝั่งไหนเนี่ยเราก็เทรดฝั่งนั้นนะครับก็จะปลอดภัยที่สุดนะถ้าเกิดว่าในกรณีที่เขาหลุดขึ้นนะครับเรามีโอกาสที่จะ เทรดเป็น pattern ตัว bullish pennant ได้นะครับ bullish pennant ก็คือ take profit ก็จะค่อนข้างไกลหน่อยนะครับนะเพราะเป็นก้านธงตรงนี้นะครับก็ให้ไว้ที่ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับนะก็ค่อนข้างน่าสนใจนะครับสำหรับ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ แล้วก็จะมีตัวอ่านะครับอันนี้ก็จะเป็นเรียกว่าเป็น supply zone อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับก็ค่อนข้างน่าสนใจในกรณีที่หลุดขึ้นนะครับแต่ถ้าเกิดว่าราคาทองคำนะครับสามารถปรับตัวลงมาได้นะครับผมก็ขออนุญาตว่าเล่นเป็นตัวแค่เป้าของ triangle ก็พอนะครับในช่วงสุดสัปดาห์นี้นะครับน่าจะปลอดภัยกว่านั่นเองนะครับสำหรับเป้าของ triangle เนี่ยก็ขออนุญาตให้ไว้ที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ นั่นเองนะครับก็เป็นช่วงวันสุดท้ายของสัปดาห์นะครับราคาอาจจะ มีความผันผวนนะครับแล้วก็สับขาหลอกเราได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลืม money management แล้วก็ตั้ง stop loss ไว้นะครับแล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรามาว่ากันใหม่นะว่ามีประเด็นอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับเพราะว่าสัปดาห์หน้าเนี่ย ข่าวสารน่าจะค่อนข้างเยอะนะครับมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดด้วยนะครับเรามาติดตามกันว่าเขาจะปรับขึ้นเท่าไหร่และมันจะส่งผลต่อตลาดยังไงของเราบ้างนะครับโอเคครับวันนี้ผมขออนุญาตฝากเพียงเท่านี้นะครับขอให้ทุกคนโชคดีมีกำไรขอบคุณครับ